ผมขอมาพูดในความเป็นตัวตนของผมในฐานะกูเป็นตำรวจรุ่นพี่มึงกรรมตามทันนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายประชาชน แม้กรุณาปราณีต่อประชาชนกรุณาปราณีต่อประชาชนท่องให้ขึ้นใจนะน้องๆกรุณาปราณีต่อประชาชนเรากินภาษีเงินเดือนประชาชน สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพ และขอสวัสดีไปยังประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ผมเพิ่งเห็นข่าวสารที่เด้งมาในแพลตฟอร์มต่างๆในโลกโซเชียล ที่ มีเรื่องเกิดขึ้นกับตำรวจ7นาย และ ประชาชนรายหนึ่งที่ได้รับความเสียหาย เป็นข่าวโด่งดังทั้งวันวันนี้ ผมในนาม เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังที่เป็นข้าราชการตำรวจคนหนึ่งที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก ในประเทศนี้ ก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจต่อประชาชน ที่ณเวลานี้ เป็นผลกระทบ ต่อความรู้สึกของประชาชนคนไทยหลายๆท่านที่ติดตามข่าวสาร ในนามความเป็นส่วนตัวของผมครับผมก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อน้อง ที่ตกเป็นผู้เสียหายในเคสในลักษณะนั้นนะครับ เบื้องต้นทราบว่าผู้บังคับบัญชาของกองบัญชาการตำรวจนครบาลกำลังตรวจสอบและจะดำเนินการตามขั้นตอน ผิดก็คงต้องถูกดำเนินคดีทางอาญานะครับ และดำเนินการทางด้านวินัย ในส่วนนั้นผมขอไม่กล่าวถึง ผมขอมาพูดในความเป็นตัวตนของผมในฐานะ กูเป็นตำรวจรุ่นพี่มึง กรรมตามทัน เชื่อแน่นอน สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำดีมันก็จะเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องการงานเรื่องหน้าที่ หากคิดไม่ดี มันก็จะต้องถูกลงโทษด้วยธรรมชาติ นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายประชาชน แม้เขาจะขับรถแหกด่านนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครขับรถแหกด่านนะครับ แต่ในกรณีจะแหกด่านหากเขานะครับมีพฤติกรรมในการจะหลบหนีก็ใส่กุญแจมือ หรือต่อสู้ขัดขวางก็สามารถควบคุมตัวตามปวิอาญาใส่กุญแจมือ พันธนาการหากเขาเดินมาด้วยดีก็จูงแขนมาเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายประชาชนโดยเด็ดขาดนะครับขั้นตอนการตรวจค้นจับกุมปวิอาญาเขาเขียนไว้ชัดเจนหากเราเป็นตำรวจเราต้องศึกษาในเรื่องของปวิอาญาให้ดี นะครับส่วนอัตลักษณ์บุคคลการสังเกตการจดจำเราเรียนตำรวจมา เราต้องรู้ให้ดีว่ารถคันนี้เป็นรถคันไหนสีอะไร บุคคลเป้าหมายใส่เสื้อสีไหนตำหนิรูปพรรณในลักษณะไหน นั่นคือประสบการณ์ที่เราศึกษามาเรียนมา แต่หากเจอในลักษณะดังกล่าว ก็ไม่ควรที่จะต้องไปทำร้ายชาวบ้าน ผิดถูกผมยังไม่ทราบนะครับ แต่สังคมตอนนี้ประณามตำรวจทั้งประเทศไปแล้ว ส่วนหนึ่งผมคนหนึ่งก็ยังเป็นตำรวจที่ได้รับผลกระทบรู้สึกเสียใจนะครับ เสียใจต่อเพื่อนตำรวจดีๆทั้งประเทศ เสียใจต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีข่าวแบบนี้ และก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้ ฝากไปถึงน้องๆนะ ที่กำลังมีพฤติกรรมในลักษณะนี้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกนะ ให้กูเอาง่ายๆ คันภาษาบ้านกูแม่งแสดงกล้ามดาก เซาได้เซา มันเบิดยุคเบิดสมัยแล้ว ทุกวันนี้นะครับ ให้ยืนอยู่บนความถูกต้อง เป็นตำรวจหากทำตามปวิอาญาบ่มีติดคุก ถอดบทเรียนนะ ฝากมาถึงน้องๆ รุ่นใหม่ที่กำลังเติบโตกำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนตำรวจ และกำลังเป็นรับราชการ เอาง่ายๆ ใครที่เป็นน้องพี่จอนนี่ อย่างน้อยๆพี่เป็นแบบอย่างในการครองตนของคนของงาน ผมเป็นตำรวจสืบสวนมาทั้งชีวิตราชการนะครับ อยู่กับโจร อยู่กับสิ่งที่มันเป็นสีเทา ผ่านเรื่องราวของพวกสีดำ เรื่องโจร เรื่องอุกฉกรรจ์มามากมาย ทำไมผมไม่เคยถูกวินัยถูกตั้งกรรมการนะครับ มีผลงานทุกๆ รางวัลเกียรติยศที่ได้รับผ่านหน่วยงานอันทรงเกียรติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เรียกว่างานสืบสวน ทั้งกองปราบปรามก็ผ่านมา มีประสบการณ์พอมาถ่ายทอดให้น้องฟังได้ จงจำไว้หนึ่งอย่างว่า อุดมคติของตำรวจนะ ให้น้องท่องให้ขึ้นใจ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน ข้อ 2 ให้จำให้ดี เขากรุณาปราณีต่อประชาชน กรุณาปราณีต่อประชาชน ท่องให้ขึ้นใจนะน้องๆ กรุณาปราณีต่อประชาชน เรากินภาษีเงินเดือนประชาชน เพราะฉะนั้นแล้วให้ยึดประชาชนเป็นที่ตั้ง ตราบใดที่ยังเป็นตำรวจสีกากีของแผ่นดิน แผ่นดินนี้เราทำงานเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ราชบัลลังก์และประชาชน ให้ยึดมั่นไว้นะ และรักษาไว้ในกฎหมาย จำคำไว้คำสอนไอ้จอนนี่ไว้ว่า จำคำสอนก่อนที่จะจบคลิปนี้ไว้ว่า สิ่งไหนที่มึงไม่ชอบ มึงก็อย่าไปทำกับคนอื่น ตามนั้นนะน้องๆ สิ่งไหนที่มึงไม่ชอบ มึงก็อย่าไปทำกับคนอื่น กูมาฝากเตือนเพื่อหวังดี ก็อยากจะเห็นน้องๆ เติบโตขึ้นมาเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่สวยงาม งอกงามบนสังคมที่ประชาชนยอมรับว่าตำรวจไทย กรุณาปราณีต่อประชาชนนะ ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจน้ำดีทั้งประเทศ เป็นกำลังใจให้เพื่อนตำรวจ และที่สำคัญสุด ผมขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ จากใจจอนนี่มือปราบอินดี้ครับ สวัสดีครับ